สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานะจะมาพาทุกคนฝึกท่าโยคะนะคะ ที่ช่วยลดทั้งหน้าท้องกระชับสะโพกลดต้นขาแล้วก็ยังช่วยกระชับต้นแขนอีกด้วยค่ะพูดง่ายๆว่าคลิปนี้นะคะ กระชับทุกสัดส่วนเลยนั่นเองค่ะ เป็นท่าที่ไม่ยากค่ะ และเราสามารถปรับท่าได้ตามที่เราไหวด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มฝึกพร้อมๆกันค่ะ ยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้าเหยียดขาตึงเท้าชิดไว้ก่อน วางมือสองข้างกดพื้นด้านหลังสะโพกหันปลายนิ้วมือเข้าหาตัวกลางนิ้วมือ เกร็งต้นแขนเอาไว้อย่าปล่อยให้หัวไหล่หย่อนลงไปแบบนี้ดันอกไว้ก่อนค่ะ ชันเข่าสองข้างขึ้นมาด้านหน้าเท้าชิดติดกัน ยืดขาขวาออกไปข้างหน้าเหยียดขาขวาให้ตึง เอนตัวไปด้านหลังประมาณ 45 องศาหรือเท่าที่เราไหว เกร็งต้นแขนหน้าท้อง ยกขาขวา ลดขาลง ไม่กั้นลมหายใจนะคะชันเข่าขวาแล้วยืดขาซ้ายออกไปข้างหน้า หายใจเข้ายกขาซ้าย หายใจออกลดขา ชันเข่าซ้ายยืดขาขวาออก ยกขาขวาขึ้น ลงเอาเท่าที่เราไหว ชันเข่าขวายืดขาซ้ายไปข้างหน้าเหยียดขาให้ตึงเลย ยกขาซ้าย ลดขาลง ชันเข่าซ้ายยืดขาขวา ยกขาขวาลอยขึ้นมา วางขา ชันเข่าขวายืดขาซ้าย เกร็งท้องยกขาซ้าย ลดขาลง ชันเข่าซ้ายยืดขาขวา ยกขาขวาขึ้นเท่าที่ไหว ลดขาลง ชันเข่าขวายืดขาซ้ายไปด้านหน้า แล้วยกขาซ้ายขึ้น ลง อีก2รอบค่ะ ชันเข่าซ้ายยืดขาขวา ซ้ายขวานับเป็น1รอบนะ ยกขาขวา ลง ชันเข่าขวายืดขาซ้าย ยกขาซ้ายขึ้น ลดขาลง รอบสุดท้ายแล้ว ชันเข่าซ้ายยืดขาขวา หายใจเข้ายกขา ลง ชันเข่าขวายืดขาซ้าย แล้วยกขาซ้ายขึ้น ลดขาลง ชันเข่าสองข้างขึ้นมาด้านหน้าก่อน บิดเข่าสองข้างไปทางด้านขวา หันหน้ามองไหล่ซ้าย หันหน้ามาทางด้านขวาค่ะ แล้วพลิกตัวมาทางขวาอ้อมมือซ้ายมาด้านหน้าเรา วางข้อศอกขวาลงไปที่พื้น ให้ศอกกับสะโพกตรงแนวเดียวกัน หัวไหล่กับศอกตรงกันพอดีค่ะ ยืดขาซ้ายออกไปเหยียดขาซ้ายให้ตึงเลย แล้วถอยเข่าขวาลงมา ขยับให้สะโพกหัวเข่าข้อศอกของเราตรงกันไว้ ขาซ้อนกันพอดีนะคะ มือซ้ายจับที่เอวไว้ กดแขนขวาให้แน่นค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นมาก่อน หายใจออกวาดขาซ้ายมาข้างหน้า ไล่ขามาใกล้ๆพื้น วาดขากลับตรงกลาง วาดขาซ้ายมาด้านหน้า วาดขากลับ วาดขาซ้ายมาด้านหน้า วาดกลับตรงกลาง อีก2ครั้ง วาดขาซ้ายมาข้างหน้า กลับ วนขาซ้ายมาด้านหน้า วาดขากลับแล้ววางสะโพกลง หายใจเข้าออกลึก1รอบก่อน กดแขนไว้ตั้งท่าเหมือนเดิม ยกสะโพกลอยขึ้นมาจากพื้น ยืดแขนซ้ายมาหาหูคว่ำฝ่ามือเหยียดแขนให้ตึง หายใจเข้า หายใจออกเตะขาซ้ายมาข้างหน้าขาลอยจากพื้นเอามือซ้ายไปแตะเท้า กลับตรงกลาง ยืดแขนขาออกไปค่ะ เท้าวางพื้นไว้ หายใจเข้า หายใจออกเตะขาซ้ายมาข้างหน้าเอามือแตะ หายใจเข้ายืดแขนขากลับ หายใจออกเตะขามาด้านหน้ามือซ้ายแตะ หายใจเข้ากลับตรงกลางอีก2ครั้ง หายใจออกเตะขามาด้านหน้ามือแตะ ยืดกลับ เตะขามาข้างหน้ามือแตะ ยืดขากลับ วางสะโพก ลดมือซ้ายลงมาวางพื้นด้านหน้าค่ะ ยืดขาขวาออกไปเหยียดขาให้ตึง กดแขนยืดหัวไหล่ไว้ งอเข่าซ้ายขึ้นมาปลายเท้าแตะที่ส้นเท้าหรือแตะที่น่อง เอาเท่าที่เราไหว เข่าส่งชี้ขึ้นไปหาเพดานเปิดสะโพกไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ สูดลมหายใจเข้า ยกขาซ้ายยืดขึ้นไปหาเพดาน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ พับเข่าลงเท้าแตะ ยกขาขึ้น ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อขาของเราตึง พับเข่าลง หายใจเข้ายกขาได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ลง อีก2ครั้งค่ะ ยกขายืดขึ้น งอเข่ากลับลงมา ยกขาขึ้น พับเข่ากลับ แล้วเราชันเข่าซ้ายลงมาที่พื้นด้านหลังขา มือขวาผลักพื้นดันอกกลับขึ้นมา บิดตัวหันหน้ามาหาขาของเรา ขยับให้สะโพกสองข้างแนบพื้น ยกสองแขนยืดขึ้นข้างบน หายใจเข้า หายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้าย แขนขวากอดเข่า มือซ้ายดันพื้นข้างหลัง ยืดอกขึ้นมองผ่านหัวไหล่ซ้าย หันกลับด้านหน้าแล้วคลายแขนออกไป มือสองข้างวางพื้นข้างหลังก่อนกันล้มนะคะ ชันเข่าสองข้างขึ้นมาเท้าชิดติดกัน บิดเข่าสองข้างไปทางด้านซ้ายหันหน้ามองหัวไหล่ขวา หันหน้ากลับไปทางด้านซ้าย เลื่อนมือขวามาวางที่พื้นด้านหน้าของเรา แล้ววางข้อศอกซ้ายลงไปที่พื้นตักแขนซ้ายค่ะ ยืดขาขวาออกไปเหยียดขาให้ตึง ถอยเข่าซ้ายลงมาให้อยู่แนวเดียวกับสะโพก ขยับให้สะโพกข้อศอกของเราตรงแนวเดียวกัน เอามือขวามาจับที่เอวไว้ หายใจเข้า แขนกด ยกสะโพกขึ้น เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะ ขยับตัวให้มั่นคงค่ะ วาดขาขวามาข้างหน้า กลับตรงกลาง วาดขามาด้านหน้า หายใจเข้ากลับ หายใจออกวาดขามาข้างหน้า หายใจเข้ากลับ อีกสองครั้ง วาดขาขวาวนมาข้างหน้า เอาเท่าที่เราไหว วาดกลับไปที่เดิม วนขามาข้างหน้า กลับที่เดิม วางสะโพกลงมาก่อน พักแป๊บหนึ่ง หายใจเข้าออกลึกหนึ่งรอบ เริ่มใหม่ค่ะ ตั้งท่าเหมือนเดิม แขนกด ขาซ้ายกด ยกสะโพก ยกลำตัวขึ้นมา ยืดแขนขวาไปหาหูคว่ำฝ่ามือเหยียดแขนให้ตึงเท่าที่ได้ หายใจเข้า หายใจออกเตะขาขวามาข้างหน้ามือขวาเอาไปแตะ หายใจเข้ายืดแขนขากลับที่เดิม หายใจออกเตะขามาด้านหน้ามือแตะ เอาได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ ยืดแขนขากลับที่เดิม เตะขามาข้างหน้ามือแตะเท้า หายใจเข้ากลับอีกสองครั้ง หายใจออก ยืดขาด้านหน้ามือแตะ หายใจเข้ากลับ เตะขามาข้างหน้ามือแตะ กลับตรงกลาง ลดสะโพก ลดมือขวาลงมาวางที่พื้นด้านหน้า ยืดขาซ้ายออกไปเหยียดขาสองข้างให้ตึงขาชิดติดกัน งอเข่าขวาขึ้นมา ปลายเท้าขวาแตะต้นขาหรือแตะที่น่อง เอาเท่าที่เราไหว เปิดสะโพกส่งเข่าชี้หาเพดาน หายใจเข้ายกขาขวายืดขึ้นไปเท่าที่ได้ หายใจออกพับขาลง หายใจเข้ายกขายืด พับขาลง ยกขาขึ้น งอเข่าลง ขึ้น ยังไหวอยู่ไหม ลง อีกครั้งค่ะ ยกขาขึ้น งอเข่ากลับลงมา แล้วชันเข่าขวาลงมาที่พื้นด้านหลังขา มือสองข้างดันพื้นยกอกกลับขึ้นมา แล้วบิดตัวหันมาหาขาของเรา ขยับให้สะโพกสองข้างนั่งแนบพื้นนั่งมั่นคงไว้ ชันเข่าขวาเอาไว้ขาซ้ายยืดตึงยกสองแขนหายใจเข้า หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวาแขนซ้ายกอดเข่ามือขวาดันพื้นข้างหลังมองหัวไหล่ขวา หันหน้ากลับ คลายแขนออกไป แล้วเราชันเข่าสองข้างขึ้นมาด้านหน้า พับแขนเข้าไปกอดที่ต้นขาไว้ ยืดอก ตั้งปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้นมาใช้ส้นเท้าดันพื้น หน้าท้องกับหน้าอกแนบเข้าไปกับเข่า ยืดหลังขึ้น หายใจเข้า หายใจออกไต่ขาสองข้างเดินเท้าออกไปข้างหน้า ตัวไม่หลุดจากขายืดหลังตรงไว้ได้แค่ไหน เอาแค่นั้น ตามองปลายเท้า เขม่าท้องไม่กั้นลม คลายแขนออกมาจากใต้ขาแล้วดันอกกลับขึ้นมานั่ง พับขาสองข้างเข้ามาขัดสมาธิ มือวางที่เข่า หลังตรงผ่อนคลายหัวไหล่หลับตานิ่งไว้ค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวตามที่เราทำของเราไว้ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ท่าไม่ยากเลยนะคะ ส่วนใครที่ยกสะโพกไม่ไหวสามารถฝึกแบบวางสะโพกได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เราทำเท่าที่เราทำได้พอเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ